ยี่สิบ ตัวละครชาย ปิดตาข้างเดียวที่ได้รับการโหวตมากที่สุด การปิดตาข้างเดียวถือเป็นจุดเด่นและช่วยให้คาแรคเตอร์หนุ่มหล่อดูมีความลึกลับมากยิ่งขึ้นทำให้วันนี้เราเลยจะพาทุกคนมาดูกันว่าจะมีคาแรคเตอร์หนุ่มปิดตาข้างเดียวคนไหนบ้างที่ได้รับการโหวตมากที่สุด จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking dot net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด โหวตจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ ยี่สิบ คาเนกิเคนจากเรื่องผีปอบโตเกียว ห้าสิบสามจุดเจ็ด คะแนน อันดับ สิบเก้า อาโอโนะฮาจิเมะจากเรื่องออเคสตราบรรเลงฝัน ห้าสิบสี่จุดสอง คะแนน อันดับ สิบแปด อารารากิโคโยมิจากเรื่องปกรณัมของเหล่าทูต ห้าสิบสี่จุดห้า คะแนน อันดับ สิบเจ็ด เลจากเรื่องพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์ ห้าสิบห้าจุดสาม คะแนน อันดับ สิบหก ลาวีจากเรื่องดีเกแมน ห้าสิบหก คะแนน อันดับ สิบห้า คิระอิซุรุจากเรื่องบิชเทพมรณะ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบสี่ อิชิงามิยูจากเรื่องสารภาพรักกับคุณคางุยะซะดีๆ ห้าสิบหกจุดห้า คะแนน อันดับ สิบสาม คามิโออากิระจากเรื่องเจ้าชายลูกสักกะลา ห้าสิบหกจุดเจ็ด คะแนน อันดับ สิบสอง อิโอริยางามิจาก The King of Fighters ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบเอ็ด ฮิโมโระทัตสึยะจากเรื่องคุโรโกะในจืดพลิกสังเวียนบาส ห้าสิบแปด คะแนน อันดับ สิบ ดันเต้มาซามุเนะจากเรื่องเซนโงคุบาซาระ ห้าสิบแปดจุดห้า คะแนน อันดับ เก้า คิงแบดลี่จากเรื่องแขนกลคนแปรธาตุ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด คะแนน อันดับ แปด แบ็คแจ็คจากเรื่องหมอปีศาจ หกสิบเจ็ดจุดสี่ คะแนน อันดับ เจ็ด ชิโนบุเซนโงคุจากเรื่อง Ensemble Star สิบเก้าจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ หก ชิเอลแฟนทอมไฮส์จากเรื่องคนลึกไขปริศนาลับ เจ็ดสิบจุดเจ็ด คะแนน อันดับ ห้า คิทาโร่จากเรื่องอสูรน้อยคิทาโร่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ คะแนน อันดับ สี่ ซันจิจากเรื่องวันพีซ แปดสิบสองจุดหก คะแนน อันดับ สาม ทาคาซุงิชินสุเกะจากเรื่องกินทามะ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สอง ฮาทาเคะคาคาชิจากเรื่องนารูโตะนินจาจอมคาถา แปดสิบหกจุดสี่ คะแนน และอันดับหนึ่งคือโกโจซาโตรุจากเรื่องมหาเวทผนึกมาร แปดสิบเก้าจุดสาม คะแนน